แนะนำกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำตู้ลำโพง บลูทูธรุ่น SKG AV 5502 BT8 นะครับเป็นตู้ลำโพงบลูทูธเชื่อมต่อไร้สายนะครับเป็นตู้ลำโพงขนาด 8 นิ้ว double นะครับแล้วก็มีเสียงแหลมให้ด้วย 2 ดอกมี ช่อง เบส reflect ให้ด้วยครับเบสนุ่มๆอ่อนๆครับ รุ่นนี้วัตต์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ฮะแต่ว่าก็ให้เสียงที่ออกมาดีพอสมควรนะครับมีไฟ LED Display ที่ดอกลำโพงด้วยนะครับผมเปลี่ยนสีสันสวยงามวิบวับครับลองมาดูที่หน้าปัด นะครับ หน้าปัดเครื่องนะครับรุ่นนี้ก็พิเศษตรงที่ว่ามันจะมีรีโมทคอนโทรลให้ด้วยนะครับแล้วก็มี ไมโครโฟน ไมค์ลอยไมค์สายนะครับ ให้ด้วยครับไมค์ลอย wireless microphone ครับย่าน VHF มีช่องต่อไมค์สายให้ด้วยนะครับ ส่วนของโหมดก็จะปรับเป็นโหมด Line In แล้วก็ Line เชื่อมบลูทูธนะครับ ช่องต่อ USB เล่นไฟล์เพลง MP3 ครับ ช่องต่อ AUX 3.5 มิลนะครับมีเอฟเฟกต์ร้องให้ด้วยนะครับเป็น Echo ครับ volume ปรับไมค์ดังเบานะครับ รุ่นนี้ก็ราคาไม่แพงครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ตู้บลูทูธ รูปร่างทรงกระบอกนะครับ มีล้อให้ด้วยนะครับรุ่นนี้ มีหูหิ้วให้ด้วยครับ ราคาก็ไม่แพงครับผมเสียงก็ โอเคเลยละครับผม ครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ สั่งซื้อเข้ามาได้ครับ ส่งสินค้าได้ทั่วประเทศครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับตู้ลำโพงบลูทูธ SKG AV 5502 BT8 นะครับผม คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามานำเสนอสินค้าอีกเยอะแยะเลยครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ